บ้าน ใคร ติด คลอง น้ำ เหม็นเหม็น บ้านใครมีติด
ติดคลองน้ำเหม็น
คลองน้ำเหม็นเหม็นไหมครับ
มีบ้านใครที่ติดคลองน้ำเหม็นเหม็นไหม ติดคล
มีใครป่ะมีใคร
องน้ำ หน้าบ้านหรือหลังบ้านครับอากง
ข้างๆบ้านหน้าบ้านนะครับติด
บริเวณบ้านนะคะมีคลองน้ำเหม็นๆใช่ค่ะ
หมายถึงพวกเรา
พวกเรา
ค่ะ
ที่ในกลุ่มเนี้ยมีใคร
แต่ที่หน้าบ้านผมมันมีท่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เอา
พวกที่มาเนี่ย
มานี่มีบ้านใครที่ติดหน้าคลองน้ำมีไหม
ติดคลองอะมีบ้านนี้อยู่
ติด ติดคลอง
ติดคลองแต่มันต้องเดินผ่าน
ข้างๆเป็นเขื่อนอะ
มันเหม็นไหม
แล้วก็ไปบ้าน
ไม่เหม็น
น้ำคลอง
มันน้ำคลอง
น้ำเสีย
เราก็เหม็น
บ้าน
บ้านใคร
ไม่พูดถึงว่ามัน
ใคร
บ้านมาลีก็เป็น
เน่า
บ้านใครคะ
คนไหนครับคน
บ้านอาแจ้
มาลี
ไหนครับ
บ้านอาแจ้เนี่ยครับ
อยู่ข้างๆ
อยู่ข้างๆบ้านน่ะ
เป็นน้ำแบบเป็นท่อระบายน้ำเสีย
มานั่งนี้ครับ
อันนี้ยังไม่
นั่งนี่
อากงเยอะ
บ้านมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องเล็กอ่ะ น้องเล็กก็แบบว่าน้องเล็กก็ผ่านเหมือนกัน
ไม่มี
บ้านน้องเล็กอ่ะต้องเดินข้ามสะพานไง
ที่ติดบ้านเรานะครับ เขามี
ใกล้ใกล้บ้าน
กระดาษมากระดาษ
เอาน้องเล็ก ยกมือไหว้อากง
กระดาษ
กระดาษขาว
กระดาษ
ตรงนี้ลำ
กระดาษ
เอากระดาษขาว
บูชาให้อากง
ใกล้ วัด
ใกล้วัดด้วย
ใกล้ไม่ใช่ไม่ใช่ วัด พวก ไม่ กิน หมู ไหม
แถวนั้นเป็นพวกมุสลิมแถวนั้นใช่ไหม แถวบ้าน
ก็มีแต่ก็ใกล้ๆแต่ก็ไกลพอสมควรว่ากัลยาพี่
มันมีพวกมุสลิม
ใกล้ได้อยู่ สุเหร่าแขก
หมึกสีดำ
สีดำ
โรง ตำรวจ
ใช่
ดูมาก่อนเลย ปักปิดนะมึก
สีดำ
สีดำ
เตรียมติเตรียมติ เตรียมคู่กัน
กันมา
ให้เจ้าเลือกเอา
กา เนี่ย โอ้ไม่ นี่มันเป็นปากกาเมจิกอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ครับเมจิ
ปากกาเมจิ
นี่ก็ต้องใช้
ในห้องน้ำมี
ตำรวจสถานีตำรวจ
สถานีตำรวจเลยประมาณนั้นใช่ไหม
ตำรวจ
ใช่ครับ น้ำเน่า
น้ำเน่า เป็นคลองน้ำเน่า
ถูก
ใช่
บ้านอยู่แถวนี้
น้ำเน่าเออใช่
บ้าน
ใช่
กระดาษกระดาษพ่อครับ
มีแผ่นวางข้างกัน
ต่อ
กระดาษครับ
นั่นเลื่อนมา ต่อ
วัด
วัดพุทธ
วัดพุทธ วัด
ไม่กินหมู
มุสลิม มุสลิมอันนี้มุสลิมสุเหร่า สุเหร่า
ถูกไหมถูกไหมครับ
ตรงนี้คือวัด
พามาดู
นี่คือที่บ้าน
ที่สุเหร่า
สุเหร่า วัดพุทธก็คือวัดกัลยา
วัดกัลยา
สถานีตำรวจ
ตำรวจนี่
มีวัดพุทธดีจีใช่ไหมเอ้ย
ไม่ใช่
สุเหร่า
ซอย7ใช่ไหมครับ
ซอย 7
ตรงซอยนี่ซอย 4
ไม่ใช่นี่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่
อารุณ อมริน
อรุณ
อรุณอมรินทร์ถนน
อมรินทร์
ถูกไหมครับ
ไม่กินหมูอยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้ซอย 7ใช่ ถ้าวัดพุทธตรงนี้ต้องวัดประยูรแล้วล่ะถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่วัดพุทธก็คือวัด
กัลยา
ไม่ใช่วัดประยูร เพราะถ้าตรงนี้
วัดกัลยา
วัดกัลยา
วัดพุทธเราไม่ต้องสนใจคำว่าวัดพุทธคือวัดของพระพุทธศาสนานะ ตรงนี้
จำ
จำ
จำจุด
สองจุด
สองจุด จะ
แถลง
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 สองจุดนี้จำไว้ไปก่อนนะ
จุดนี้ตรงไหนไม่ใช่ซอยบ้านแม่ไหมวะ
จุดนี้
ไม่ใช่
ใช่ซอยบ้านแม่ก็ตำรวจอยู่ตรงนั้น
ทีหลัง
ที่หลัง
เขา
จำจุดเอาไว้ก่อน
จำจุดไว้ก่อนจำจุดไว้จำจุด
รวมไว้ก่อนก็ได้
อันนี้รวมไว้ก่อน
มัน ตาม เจ้า ตามเอง มา เท่าเท้า น้ำ เน่า เหม็น คุ้ง มาใกล้ ไกล มา จาก สองที่ ที่ ข้า ว่า ไว้ หนึ่ง อยู่ กับ ต้นไม้ ตาย ต้น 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 จุด แรก จุด สอง อยู่ ตรง ข้าง ข้าม บ้าน ยาม ให้ ไป บอก กล่าว เส้น ไหว้ แทน หน่อย แล้ว ของ แก้แก จะ ขาย ดี
ไปไหว้แทนเขาสอง
ไม่แทนกัน
เขามาขอเราไง
อ๋อ
เขามาขอให้เราไปไหว้ให้เขาสองจุดนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
ต้องเอา
ขาย กระดาษ หรือ
กระดาษ
ใช่
ใช่
ดินสอละ
ใช่
ปากกาละ
ใช่
ใช่
ขอมาซิโก
ขอมาซิโก
หน่อยนะ
ค่ะได้
หน้านะครับหน้า
ได้
ปีหน้า
ออนิพอฮุก
แสดงว่าโกงแสดงว่าจิตวิญญาณเขาอยากให้น้องเนี่ยเขาไปไหว้ให้เขาช่วยเขา
ไปช่วยเขาหน่อย
มา
เขาก็ตามมากับเท้าของเรา
จะถามเลยว่าเอาไปไหว้
ได้
แล้วอากงครับแล้วจะเอาอะไรไหว้
เขาคะ
ไหว้เจหรือไหว้อะไรอากง
เจ
ไหว้เจ
ได้ค่ะ
ถ้าสนับสนุน
ไหว้เจ
เจ
ค่ะ
แล้วต้องไหว้กระดาษเนี่ยเผากระดาษทองเสื้อผ้าด้วยไหมครับอากง
เผา
วันไหน
สองจุดเลยเหรอคะ
จุดไหน
สองจุด
จุดหนึ่งเป็นต้นไม้ใกล้คลองใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
หน้าบ้านยาม
ตายแล้ว
ต้นไม้ตายแล้ว
ต้นนั้น
ต้นนั้นต้นตายแล้วอยู่ต้นหนึ่ง
ไม่ต้นไม้ตายแล้ว
ต้นซีไง
ต้นไม้ตายจุดได้
ที่จะตั้งตรงสะพานนะคะสะพานแล้วก็มีน้ำ
มีน้ำสะพานมีน้ำผ่านตรงคลองต้นไม้เนี่ยป้าคลองตรงสะพานตรงบิ๊กซีป่ะ
ต่อ
หนูกำลัง
ต่อ
ต้นนี้ป้า
ตรงนี้มีต้น
มีคลอง
ต้นไม้ตาย
แล้วมีต้นไม้ตายเดี๋ยวไปหาเอา
ยังไงต้นประดู่ต้นประดู่ที่ป่าขาย
บ้าน
สี
สังกะสี
บ้านสังกะสี
สังกะสี
เนี่ยบ้านสังกะสี
ต้องไหว้ก่อนเที่ยงนะคะได้ค่ะ
แล้วตรงนี้
หน้าบ้านยาม
หน้าบ้าน
หน้าบ้านยาม
ฝั่งนี้
ไม่ถามท่านถามมีศาล
ตรงนี้
มีศาลนะรู้ไหมตรงคูดีแคร์
ตรงบิ๊กซี
ไม่ตรงนี้บิ๊กซีอันนึงตรงนี้ซอย7อรุณอมรินทร์บ้านสังกะสีฉันไม่คุ้น
ไม่ใช่ครับตรงนี้สังกะสี
อ๋อโอเค
ตรงนี้สังกะสีตรง
นี้สังกะสี
อันนี้หน้าบ้านยาม
ตรงนี้หน้าบ้าน
นี่หน้าบ้านยามใครรู้ไหมหน้าบ้านยามคนนี้หน้าบ้านยาม
น่าจะเป็นหมู่
ตรงใกล้ๆบ้านแขกใช่ไหมน่าจะเป็นอรุณพัฒน์ตรงข้ามกับวัดกระยา
อันนี้มีเป็นบ้านยามนะ
จะมี
ป้อมยาม
มีป้อมยามใช่ไหมคะมันเป็นหมู่บ้านอะ
ป้อมยาม
มันเป็นหมู่บ้านมี
มีศาล
มีศาล
สีขาว
มีศาลสีขาว
แถวครัวยิ้มแย้มป่ะ
อ๋อ
มันจะมีป้อมยามอยู่ทางเข้าไป
โอเครู้แล้วค่ะไปให้
บ้านตรงที่ศาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จะไหว้ ตรง ไหนล่ะ
ไป แล้วต้องจัด กี่อย่างก็แบบหลายอย่างใช่ไหมคะของเจห้าอย่างผลไม้
ผลไม้ของเจทำได้
ที่บ้าน เอง ทำไม พวกนี้ เข้า
เข้า
ออก ได้ สะดวก
ที่บ้านเองนี่สัมภเวสีเข้าเข้าออกออกได้สะดวก
หนูไม่รู้ค่ะหนูไหว้บ่อยมีคนมาขอบ่อยชอบขอบุญบ่อย
ขอบุญเขาก็ให้อากง
ทำบุญบ่อยแล้วหนูก็คอยทำบุญให้พวกนี้อะค่ะ แต่เขาก็ให้ลาภนะเขาก็ไม่เคยมาทำอะไร
ทำนะ กลับไป พวก นี้ จะ หนุนเอง
ค่ะ
รวย เฮง แน่ นอน จบ
ถวายกงเลยเนาะ จบเลยเนาะถวายกงไม่เป็นไรเลย
อ้าว เอาวางตรงนี้ก่อน อากงครับ ช่วงนี้ทำไมเกิดอุบัติเหตุบ่อยอย่างเนี้ยวันนั้นก็ยังชนแถวนี้ชนตรงนี้ชนเยอะแยะเลยอากงทำไงดีครับอากง เนี่ยชนตรงเนี้ยประจำเลยวันสองวันเมื่อวันก่อนก็ชนตรงหน้าศาลตรงนี้เลยแล้วก็วันนั้นก็แถวนี้อีก
ไม่เป็นไรต้องช่วยกัน จะไป
จะทำยังไงดีอากงหรือว่าเราต้องเลี้ยง เขาหรือเปล่า